เบิร์ดถือเค้กไปอวยพรวันเกิดแตงโมนิดาอายุครบ สี่สิบ ปีพร้อมข้อความบีบหัวใจ แม้ในวันนี้แตงโมนิดาจะจากโลกนี้ไปแล้วแต่ก็จากกันเพียงแค่กายทุกอย่างยังอยู่ในความทรงจำของเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของแตงโมอยู่เสมอดังจะเห็นได้จากสิ่งต่างๆที่เบิร์ดยังคงทำให้แตงโมเหมือนในทุกครั้งที่ผ่านมาล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันเกิดของแตงโมนิดาอายุครบ สี่สิบ ปีเบิร์ดก็ยังคงทำเหมือนเดิมในทุกปีคือเอาเค้กก้อนโตพร้อมช่อดอกไม้และเจ้าบ๊วยแมวสุดรักของแตงโมไปหาแตงโมที่หน้าช่องเก็บอัฐิในคริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตคลองสี่พร้อมเขียนแคปชั่นว่า เอช บี ดี ไอ จี เธอหายแท็กหาไม่ได้เลยมาค่ำเลยจะได้เป่าเค้กสวยๆคิดถึงเสมอนะปีนี้สี่สิบแล้วนะเลขสี่มาแล้วสี่สิบยังแจ๋วพาลูกบ๊วยมา birthday ที่รักด้วยขอบคุณเค้กน่ารักมากเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม stoner บี เค เค เครื่องหมายสี่เหลี่ยม green man melon เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบบบ๊วยบ๊วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ๊วยลูกแม่โมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม forever ซึ่งเบิร์ดเองไม่สามารถแท็กรูปหาอินสตาแกรมของแตงโมได้เนื่องจากถูกลบออกไปแล้วหลายคนที่ติดตามได้เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับแตงโมพร้อมกับชื่นชมในความรักที่เบิร์ดมีให้กับแตงโมอย่างไม่เปลี่ยนแปลงภัทรธิดาเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงพยาบาลพร้อมมิตรกรุงเทพมหานคร เป็นบุตรคนเดียวของโสพลพัชรวีรพงษ์ชาวไทยเชื้อสายจีนจากจังหวัดภูเก็ตกับพนิดาศิรยุทธโยธินอดีตนักแสดงนางแบบและนางงามเป็นชาวจังหวัดลพบุรีมีพี่ชายต่างบิดาคนหนึ่งชื่อดายศ เดชจบบิดาและมารดาหย่ากันขณะภัทรธิดามีอายุได้สามขวบโดยเธอได้รับการเลี้ยงดูจากบิดาตลอดที่ต่อมาโสพลได้สมรสใหม่และภายหลังได้แยกบ้าภัทรธิดาส่วนพนิดาก็สมรสใหม่เช่นกันกับนักการทูตไทยประจำประเทศสวิตเซอร์แลนด์และไปมาหาสู่กับเธอเป็นระยะภัทรธิดาเป็นคริสตศาสนิกชนนิกายโปรเตสแตนต์สมาชิกคริสตจักรแห่งความสุขสังกัดสหคริสตจักรแบปติสต์ในประเทศไทยเธอมีชื่อแต่แรกเกิดว่าแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์ ภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นภัทรธิดาและได้เปลี่ยนชื่อในวงการบันเทิงว่าเป็นนิดาตามลำดับ ซึ่งการเปลี่ยนชื่อครั้งหลังนี้เธอว่าใช้ชื่อภัทรธิดาสำหรับชื่อภัทรธิดาจริงและชื่อเล่นเสียด้วยกระทั่งเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ภัทรธิดาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการนายเอนเตอร์เทนว่าเธอกลับไปใช้ชื่อว่าภัทรธิดาดังเดิมตามคำแนะนำคชาภาตันเจริญและบทสัมภาษณ์ในรายการยิ่งสักยิ่งแซบเธอกล่าวว่าเปลี่ยนกลับมาใช้ชื่อภัทรธิดาและสามารถเรียกได้ทั้งสองชื่อทั้งภัทรธิดาและนิดา